Let's go!
ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่โต๊ะแชร์แฟนมีตครับช่วยปรบมือหน่อยนะครับผม
เราจะส่งรูปไปภายหลังพร้อมกับลายเซ็นทั้งแปดคน
เออ
นะครับผมไอไอตอนปริ้นรูปอะไรออกมาไม่นานหรอกตามล่าลายเซ็นเนี่ยน่าจะนานหน่อย นะครับผม ขอบคุณครับ
เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะใช้กำลังแย่งมาได้ใช่ไหมฮะ
และกลุ่มนี้บังเอิญว่าไม่มีสักขวดสักคนเลยนะ ไหนลูกค้าขอคุยหน่อย
เอ้า น้องเมย์เช็คไหมครับว่ามีสติ๊กเกอร์หรือเปล่า คะแนนเป็นล้าน ต้องแข่งละ
ล้านสองผมล้านสองไม่รู้จะพูดอะไร
ขอเรียนเชิญคุณตนุพัฒน์นะคะ ตุลวัฒนจิตค่ะ กรรมการผู้จัดการบริษัทสากลนะคะบอตเตอลิ่งจำกัดนะคะ ขึ้นมามอบรางวัลด้วยนะคะขอเสียงตบมือหน่อยค่ะ โอ้ คุณตั้มขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
รางวัลนี้ไม่ได้มาเพราะผมนะแต่ว่ามาเพราะสมาชิกในทีมผม เรื่องกินเรื่องไว <laughs> เรื่องกินเรื่องใหญ่นะฮะของดีๆพลาดไม่ได้ของผมได้ทั้งหมดสิบสองขวดได้คะแนนไปหนึ่งล้านสองแสนแม็กซี่นี่กินตลอดปีเรียกว่าโอ้โหเต็มแม็กกันทั้ง ทั้งปีเราเฮ่หน่อยดิเราได้กินฟรีตลอดปีเราจะมานั่งหอยไม่ได้นะเรากินฟรีของเขาตลอดปีเราดีใจหน่อยหนึ่งสองสาม
รางวัลนะคะก็พูดสโลแกนถูกใจคณะกรรมการนะคะ
สดชื่นซาบซ่าเต็มแม็กดื่มแม็กซี่
สดชื่นด้วยน้ำผึ้งจากธรรมชาติ อยากซ่าก็แม็กซี่
ครับ
โบราณเขาว่าไว้ว่าคนอยากจะเสี่ยงสูงเพราะฉะนั้นแม็กซี่ดีกว่านี้ก็บ้าแล้ว
แม็กซี่
เบาหวานไม่เป็น มะเร็งไม่มา เพียงแค่คุณดื่มละแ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 มแม็กซี่
แม็กซี่เนี่ยอยู่ในมือผมเนี่ยก็มีกลิ่นขิงได้ถ้าอยู่ในมือผม เงียบกิ๊บ
แค่นี้เลยเหรอ อ๋อยังยังยัง
แม็กซี่พี่ทุกสถาบัน
เงียบกิ๊บ
โอ้ เต็มมือหน่อย
โอ้เป็นคอนเซ็ปต์ของเขา
อยากซ่ากระส่งมาลงที่แม็กซี่
แม็กซี่ อร่อยซ่าชื่นใจ หวานเปรี้ยวชุ่มคอ น้ำผึ้งเดือนห้ายังร้องขอ แม็กซี่ขวดนี้เนาะสุดยอดเลย
ทำใจลำบาก
เปิดก่อนเปิดก่อน
เฮ้ย แม็กซี่เปิดมีเสียงนี้เหรอวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เปิดสักสามที
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช้ได้
น้ำอะไรเนี่ย
เออไม่ต้องพูดสโลแกนแล้วโอเคแล้ว
จบจบจบแล้ว
ซ่าสนุกสุดสดชื่นดื่มแม็กซี่
อันแรกให้ของทีมพี่โดมครับผม
อีกทีมหนึ่งได้แก่
อีกทีมหนึ่ง พี่ทีครับผม
เฮ้ย
พี่ทีได้เป็นก่อน
ยินดีด้วยนะสำหรับทีมพี่ทีนะและทีมของพี่โดมนะครับ